วอนลมจากพระตาผู้รักของข้าคือ จำทนฝืนที่นอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมหัวใจคนเก่าก่อน ลมร้อนร้อนขึ้น หนาวหนาวหนาวคราก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกที่ป่องจะลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนนอนนอนอยู่เดียวได้ จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าหลงคอย
ด้วยการเต้นของอาจารย์ชัชชาติช่างทรงพลังซะเหลือเกิน ท่านเดินไปทางไหนดินก็จะยุบตรงนั้นนะครับผม ฮัชชา รถไฟไปเลยฮะเกาะอาจารย์ชัชชาติรถไฟไปเลยครับผมใครอยากเต้นรถไฟเกาะอาจารย์ชัชชาติไปเลย
วอนลมจากพัดพาผู้รักของข้าคือ จำทนฝืนฉันนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมหัวใจคนเก่าก่อนลมครางครวนพาที่ปวนปัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกที่ป่องจะลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนร้อนใจมองอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าหลงคอย สุดยอดมากเลยค่ะ
ครับ สังเกตอาจารย์นะฮะทรงพลังขนาดไหน อาจารย์เขย่าแล้วยืนเต้นตั้งแต่รอบนี้ไปถึงรอบนู้นยังมาท่าเดิมอยู่นะครับผม